ความรู้ของครูธัญที่มีครูธัญอยากส่งต่อ ถ้าใครอยากเรียนรู้วิชาการนวดหน้า ใครก็ตามที่อยากจะทำให้คนหน้าสวยได้จริง ตอนนี้ครูธัญมี special ราคาโปรโมชั่นพิเศษมาก ย้ำเลยนะคะว่าโปรโมชั่นพิเศษมากจริงๆ เพียง 7,900 บาทเท่านั้น ครูมีอะไรครูรู้อะไรครูสอนให้ลูกศิษย์หมด ในภาวะสถานการณ์โควิด ในภาวะสถานการณ์ที่เราจะต้องหาอาชีพเพิ่ม เราจะต้องหาเงินเพิ่ม เราไม่เปลี่ยนมือของเราเป็นเครื่องมือผลิตเงินหลัก เราสามารถใช้มือของเราเป็นเครื่องมือผลิตเงินได้ และถ้ามือของเรามันทำให้คนสวยขึ้น ดูดีขึ้น ยังไงคุณก็ได้เงินแน่นอน 1,000,000%เพราะนั้นฟุบในคลาสเรียนของครูธัญ ถ้าใครสนใจสามารถที่จะสมัครเรียนเข้ามาได้เลย ตอนนี้โปรโมชั่นราคาเพียงแค่ 7,900 บาทเท่านั้น ครูปล่อยแคมเปญนี้ไปฟุบเดียวนะคะ เพียง100ท่านแรกคุณเชื่อไหมคะว่าแทบจะเต็มหมดแล้ว ย้ำเลยว่าจะเต็มหมดแล้ว เหลือแค่ไม่กี่ที่นั่งสุดท้าย ในคลาสเรียนเนี้ย 7,900 คุ้มมาก คนที่ไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการนวดหน้ามาก่อนเลย ไม่เคยจับหน้าใครเลยค่ะครู แล้วไม่คิดจะทำนวดหน้ามาก่อน แต่พอเห็นครูปุ๊บเนี่ย เฮ้ย เราสามารถที่ทำหน้าสวยเราได้ หรือเราทำตามคลิปครูแล้วหน้าเราดูเด็กขึ้น หน้าเราดูสวยขึ้น เดี๋ยวหนูอยากลองที่จะทำเป็นอาชีพค่ะ อยากลองทำ หนูจะมาเรียนแล้วทำได้ไหมคะ ย้ำเลยค่ะ บอกเลยว่าทำได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้สอนจากประสบการณ์ตรงจริงๆ ลูกศิษย์หลายๆคนที่มาเรียนแล้วไม่เคยมีประสบการณ์ แต่ทำได้ เพราะว่าที่นี่สอนแบบ step by step สอนกันตั้งแต่คนที่ไม่เคยมีพื้นฐานในเรื่องของการนวด แล้วเราก็สอนให้คุณเริ่มต้นจากท่านวด เริ่มต้นจากอะไรบ้าง เราเริ่มต้นตั้งแต่การเช็ดเครื่องสำอางบนใบหน้า การนวดด้วย cleansing การผลัดเซลล์ผิวด้วยสครับ แล้วเราก็มาฟื้นฟูผิวหน้าโดยการนวดคอลลาเจน หลังจากนั้นจะมีการกดจุดบนใบหน้า เราจะมีการเรียนการกดจุดบนใบหน้าทั้งหมด 40 จุด คนที่มีปัญหาเรื่องแบบริ้วรอย เราสามารถที่จะแก้ปัญหาริ้วรอยบนใบหน้าของเราได้หมด เพราะว่าเราเรียนกันทั้งหมด 3 วันเต็มๆนะคะ 3 วันเต็มๆในคลาสเรียน 7,900 เรียนที่ลาดพร้าว 71 ค่ะ เรียนตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น สอนเพียง 8 ท่านต่อคลาสเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกศิษย์ทุกคนที่ได้เรียน เรียนแบบจับมือกันทำ ไม่เป็นไม่ปล่อย พิเศษสุดๆเลย special สุดๆเลย ถ้าใครสมัครเรียนนะคะ แถมฟรีคอร์สเรียนนวดหน้าทางออนไลน์ คุณเนี่ยก่อนที่จะมาเจอครูธัญ คุณสามารถที่จะเรียนวิชาการนวดหน้ามาก่อนได้จากทางออนไลน์ ซึ่งครูก็จะสอนแบบ step by step คราวนี้ฟุบนะโหคุณมาที่โรงเรียนแล้วคุณเก่งมากเลย ลูกศิษย์ของครูหลายคนนะคะ ที่ครูสอนแบบ pattern นี้ แล้วพอมาถึงปุ๊บ โอ้โหทำเป็นเข้าใจฟุบบางคนอะมาเรียนนะคะเรียนออนไลน์มาก่อน แล้วก็มาเจอหน้าครู เรียนจบไป 3 วันเท่านั้นนะคะ สร้างเงิน ลูกค้าเปิดคอร์สเลย 15,000 บาท คุณได้แล้วอ่ะได้แบบได้คือคุ้มทุนคุ้มกำไร ประสบการณ์ในการสอนของครูเนี่ยสอนมาทั้งหมด 5 ปีเต็มนะคะ แล้วพอตอนนี้มันมีคอร์สออนไลน์ออกมาสอน ก่อนที่คุณจะมาเจอครู คุณเรียนมาก่อนเลยทางออนไลน์ แต่ถ้าบางคนปุ๊บครูหนูไม่มีเวลาเลย หนูมาเจอครูที่โรงเรียนเลยได้ไหมหนูมาทำได้เลยค่ะ ได้เหมือนกัน คุณทำได้เหมือนกัน เพราะว่าเราสอนเป็นแบบ VIP class ย้ำเลย แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถที่จะสมัครเรียนได้เลย เพราะว่าคลาสเรียนใกล้เต็มหมดแล้วคลาสของเดือนกรกฎาคมใกล้เต็มแล้ว ใกล้เต็มจริงๆ และถ้าใครสนใจอยากซื้อในราคา 7,900 บาทนะคะ คุณจะซื้อได้ในราคานี้เพียงแค่เดือนนี้เท่านั้น ไม่มีประสบการณ์ไม่เคยนวดหน้ามาก่อน ไม่เป็นไรค่ะ คุณมาเรียนที่นี่เราสอนให้คุณทำได้ ถ้าคุณทำไม่ได้ เราก็สอนจนกว่าคุณจะทำเป็นนะคะ